ดอกแดกนี่อยากไปนำเขาเลย
มันยังคุมอะไร หน่อยยังไงขาผมนี่แห้ง โอ้
อยากมีส่วนร่วม
ค่อยๆเป็นค่อยไป
โกโก้อยากมีส่วนร่วม
เอาคือว่าเก๋โว้ย บ่ได้ยัง
เอาไม่ตะพูแล้วอ้วน
พูด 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 มือแรกมือแรกมือแรก มือแรกถือว่าดีมือแรกถือว่าดี
มื้อแรกว่าที่นี่บ่มีมื้อต่อไป
เอาอีกเอาอีก
เอาโกโก้กินหยังโอ้ขนมแต่มื้อเช้านี่
เอ
มันก็กิน
ของกินหลายอยู่เนาะบ่ยอมกินของเบิดแล้วก็เล่มกินตัวนี้
เอาให้ตั้งแต่มื้อเช้านี่เว้ย
เฮ้ยจอยเว้ย
โอ้
นี่ละ เอาไปเอา ลองมาแดง ไม่ได้ตีเนี่ย
อ่านด้วยเตะยัง
เฮ้ย โอ้ยโก้ เลยได้มีมือแรกถือว่าดีมีมือแรกดี เฮ้ยโอ้ กาดเลย เอา
มื้ออื่นบ่เตะซ้ำ
ไปแล้ว
เด้มื้ออื่นบ่เตะซ้ำ
เอ๊ะเดี๋ยวเบิ่งอากาศก่อนเนาะ
ขาเข่งบ่เตะ
โอ้ยเอาแต่ พูดไปได้จะไกลๆเลย
มีไปวันไม่ละ
โอ้ย
โอ้ย ลูกแรกก็บ่ได้แล้ว นั่นเปิดบ่สวยเลยบักอ้วน น่ะเนี่ยขามึงล่าแล้วอ้วน จอดนี่ได้
เบา
ขาขี้ปูเจ้าของ
เอา
ขาบ่ฮอด
กูกลัวมันคิดว่าอัน ปลาต้องโกเป็นสีตะกร้อบ่ มันสีเดียวกับตะกร้อ เอ้ย
เอ้ยเบิ่งไปเลยอุ่นเครื่อง
ยืนดีดกีตาร์ได้บ่น้อ
เอา เอา มา โอ้